คุณผู้ชมชอบไหมครับ มาแวะ ตลาดเล็กๆชุมชนเล็กๆถนนขนาดรถสวนกันไม่ได้แบบนี้ครับ นี่ถ้าไม่มีรถวิ่งไปมาหรือรถจอด เปลี่ยนเป็นพ่อค้าแม่ค้าผู้คน เดินกันไปเดินกันมา หรืออย่างมากขี่จักรยาน หรือนี่ รถสามล้อแบบนี้ น่าจะได้ความรู้สึกพิเศษเลยนะ ผมอยู่หน้าร้านชื่อว่าดูนม เขาตั้งชื่อนี้ให้ขำๆนะครับหมายถึงทำนมนะครับ เพราะที่นี่มันคือเมืองนมสดไงครับ เมืองโพธาราม จังหวัดราชบุรี <coughs> ผมแวะมาที่นี่ ริมแม่น้ำแม่กลองนะครับเนี่ยแม่น้ำแม่กลองเดินไปแค่10 นาที15 นาทีก็ถึงแม่น้ำแม่กลองแล้ว แต่ตรงนี้เป็นส่วนที่เป็นตลาด ร้านที่ผมนั่งอยู่นี้ อายุเก่าแก่ครับเขาบอกว่าเดิมทีเป็น โรงผลิตน้ำปลา แล้วก็ เลิกกิจการทำน้ำปลาแล้วก็ทิ้งร้างมา50 ปีได้มั้ง ในที่สุดเขาก็มาเปิดเป็น คาเฟ่ เจ้าของร้านยืนยันกับผมว่า นี่น่าจะเป็นคาเฟ่รุ่นแรกๆเลยนะครับ แต่ยุคหลังนี่คาเฟ่มันก็เกิดขึ้น เหมือนดอกเห็ดนะครับมีทั่วประเทศไปไหนก็มีแต่คาเฟ่ แล้วอีกอย่างเมืองโพธารามก็เป็นเมืองที่ ไม่ใช่ทางผ่านนะครับ แต่ถ้าใครอยากมาสัมผัสก็ต้องตั้งใจมุ่งตรงมาที่โพธารามเลย แล้วถ้ามาผมเชื่อว่า คุ้มค่าชีวิตที่จะมานะครับ อย่างร้านดูนมนี่เขามี น้องทำเป็นห้องพักด้วยใช่ไหมครับ ครับมีห้องพักด้วย แล้วที่เนี่ยนะเมื่อกี้ผมลองสั่งขนมเขากิน เขาบอกเป็นสัญลักษณ์ของที่นี่เลยเป็น signature คือขนมปังปิ้งดูนม ก็เป็นขนมปังทานเนยหั่นเป็นท่อนๆแล้วก็ราดด้วยนมสดสูตรของเขาเองบอกว่ามีผสมนมข้นผสมวิปครีมอะไร ผมทดลองชิมไปแล้ว ไอ้ผมมันคนชอบกินขนมปังชอบกินนมอยู่แล้วอร่อยดีแต่เสียดาย มันนึกที่จะถ่ายตอนผมกินหมดไปแล้วเหลือแต่ซาก <laughs> ให้คุณเห็นซากแล้วกัน <laughs> แล้วก็มาเข้าเรื่องของเรานะครับ Listen to my Stone วันนี้มานั่งเล่าอยู่ในร้านดูนมเลยขออนุญาตเจ้าของร้านเขาแล้ว พอดีทางร้านเขาเปิดเพลงบรรเลงเบาๆ ไม่รู้จะเรียกว่าสไตล์อะไร chill out จะเป็นแจ๊สหรือเปล่าผมก็ไม่กล้ายืนยันนะครับแต่ว่ามันก็ฟังแล้วไม่ทำให้เราเสียสมาธิ มันตรงกันข้ามกับสิ่งที่ผมจะเล่าเลยครับ เมื่อตอนที่แล้วเล่าให้ฟังว่าผมศึกษาเรื่องการฟังเพลงจาก อิทธิวัฒน์เพียรเลิศวาสนาวิรชาติพลีเล็กวงสว่างไกลรุจิรัตน์ฐิติการผ่านรายการวิทยุเซวี Song Hit Night Spot IS Song Hit ของพวกเขายังมีจิกโกยามบ่ายของนฤชาเพ่งผลผู้ล่วงลับไปเมื่อไม่นานมานี้เองอีกด้วยนะครับ แต่ผมเน้นที่ ผมเรียกอาจารย์เลย เพราะผมถือว่าแกเป็นอาจารย์ผม วิทูลวัฒนยู รายการ Top Teen Talent ทำไม ก็เพราะว่ารายการนี้ เปิดเพลงซึ่งเดิมทีผมไม่คุ้นเคยมาก่อน ผมก็ฟังแต่เพลงป๊อปเพลง Rock ทั่วๆไปที่ฮิตในท้องตลาดนั่นแหละ ตามแต่รายการวิทยุจะเปิดให้เราฟัง แต่มาขาของวิทูลเนี่ย Top Teen Talent เนี่ย Heavy Hard Hot Hard Rock คือเปิดเพลง Rock หนัก ๆ ทั้งนั้นเลยอ่ะ โอ้โห Deep Purple แล้วแกก็มีฉายาให้แกวงดนตรีที่แกเปิดด้วย มันยิ่งทำให้เราฟังแล้วสนุก เช่น Deep Purple ผู้ว่องไวดุจสายฟ้าแลบ เจ้าของเพลงอันนี้ครับ Highway Star คุณลองไปฟัง Highway Star ดิ มันว่องไวดุจสายฟ้าแลบไหมเรา ฝีมือกีตาร์ของ Ritchie Blackmore คีย์บอร์ดของ Jon Lord Roger Glover เล่นเบส Ian Paice ตีกลอง Ian Gillan เป็นนักร้องนำผมไม่เคยมีโอกาสได้เจอกับ Ian Gillan ด้วย แต่ว่าอีก 30 ปีต่อมาอีก 20 กว่าปีต่อมา จะค่อยๆเล่าไปจนกว่าจะถึงวันนั้นนะครับ ติดตามไปเรื่อยๆ ถ้าเปิด Black Sabbath แกก็จะบอกว่า หนักแน่นดุจภูผาถล่มทลาย นั่นคือฉายาของวง Black Sabbath ที่ ยกย่องให้เป็น ผู้ถือกำเนิด ผู้ให้กำเนิด ผู้เป็นต้นกำเนิดของเพลงในแนว Heavy Metal นะครับ Riff กีตาร์ คนเล่นกีตาร์ได้ฉายาว่าเป็นเจ้าแห่ง riff เลย Master of Riff Tony Iommi ชื่อเขา มือกลอง ตายจำไม่ได้ Geezer Butler มั้ง Geezer Butler มือเบสหรือมือกลอง นักร้องนำ Ozzy Osbourne Ozzy Osbourne กับ Tony Iommi เนี่ยครับ สร้างเพลงแบบ Iron Man สร้างเพลงแบบ Paranoid สร้างเพลงโอ้โห เราฟังแล้วแบบเฮ้ยมันอะไรวะเนี่ย มันอัดแน่นในหัวอกอะฟังแล้วไอ้ความอัดอั้นตันใจความหงุดหงิดที่มันถูกระเบิดออกมาหมดเลยอะ สามหนุ่มผู้ปราดเปรียว GFR Grand Funk Railroad อัลบั้ม Closer to Home เพลง Nothing is the Same เพลง Are You Ready สารพัดที่แกจะเปิด ใครอีก เรือเหาะมหัศจรรย์ Led Zeppelin คือทุกวงแกจะมีฉายาให้หมดเลย และภายหลังเนี่ยบางช่วงแกเปิดเพลงแนว Southern Rock ด้วย แกเปิดเพลง Country Rock กันอย่างเช่นคณะ The Eagles แกก็ตั้งฉายาว่าอินทรีพยองนภากาศ คณะ The Eagles เราก็ได้แบบ ทดสอบทดลองฟังเพลงในแนว Country Rock แนว Folk Rock ด้วย เดี๋ยวเสร็จแล้วก็นำเสนอ Southern Rock อย่าง The Allman Brothers Band แกเปิดแผ่นแสดงสดชุด Fillmore East โอ้โห มันเปิดโลกเปิดกะโหลกแล้วในการฟังเพลงครับ Lynyrd Skynyrd เนี่ยไม่เคยรู้จักจากที่ไหนมาก่อน ก็มาได้ฟังจากวิทูลวัฒนยูเนี่ยแหละ และแกชอบเปิดแบบยกอัลบั้ม แกเอาอัลบั้มแสดงสดชุด One More From the Road เนี่ยแกเปิดรวดเดียวยกอัลบั้มไม่มาพูดคั่นไม่มาพูดแทรก เราได้ฟังเพลง Sweet Home Alabama เพลง Free Bird เพลง Working for MCA เพลง I Ain't the One ซึ่งภายหลังมามีอิทธิพลกับผมถึงขนาดแกะเพลงเหล่านี้เล่นตอนผมทำวงดนตรีแคนเด็ดแคนของผมในภายหลังด้วยเลย นี่คือวิทูลวัฒนยู ผมอะ ชอบฟังรายการวิทยุ ฟังเพลง โดยปกติเราคือเขาเรียกการสื่อสารด้านทางเดียวไง เราติดต่อเขาไม่ได้เขาติดต่อเราอย่างเดียวเขาส่งสารให้เราอย่างเดียวถ้าเราอยากจะติดต่อเขาต้องเขียนจดหมายติดสแตมป์จ่าหน้าซองถึงนักจัดรายการเขียนวันนี้ไม่รู้จะไปถึงเขาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะครับผมก็เลยไม่เคยเขียนจดหมายไปขอเพลงหรืออะไรกับนักจัดรายการวิทยุใครใดๆมาก่อนเลย ยกเว้นวิทูลวัฒนยู ผมนั่งเขียนในห้องเรียนนะครับผมนั่งท้ายห้องใช่ไหมเรียนม.3 ม.4 แล้ว เพื่อนๆนี่รู้หมดว่าผมชอบแบบนี้มันชอบว่าให้ผมทำตัวเป็นพิธีกรจัดรายการวิทยุเอ้ยพูดเลียนแบบวิทูลวัฒนยู Deep Purple ผู้ว่องไวดุจสายฟ้าแลบ Grand Funk Railroad สามหนุ่มผู้ปราดเปรียว สารพัดวงที่ผมจะนึกออกอะแล้วก็ทำเสียงเพลงต่อ บรรเลงเพลงด้วยปากอะเพื่อนก็ฟังกันครึกครื้นสนุกสนานจนครูเข้าห้องมา ครูสอนผมไม่นั่งเขียนจดหมายถึงวิทูลวัฒนยูแล้วก็ส่งไปทางไปรษณีย์ไม่รู้วิทูลวัฒนยูได้รับจดหมายผมหรือเปล่า แต่นั่นคือจดหมายของจากเด็กอยุธยาคนหนึ่งที่หลงไหลในเสียงเพลงและวันหนึ่งก็ได้กลายมาเป็นนักจัดรายการวิทยุ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับไม่ใช่แต่สถานีวิทยุไม่ใช่แต่รายการวิทยุไม่ใช่แต่นักจัดรายการวิทยุที่อบรมผมสอนผมเกี่ยวกับเรื่องเพลงยังมีคนรอบข้างอีกมากมายหลายคน อาทิเช่นตายุทธเจ้าของวงดนตรียุทธนาภิรมย์เป็นวงดนตรีในแนวรำวง วงดนตรีแบบรำวงเป็นอย่างไรติดตามตอนต่อไปของ Listen to My Stone ต้องขอขอบคุณร้านดูนมนะครับที่อนุญาตให้ผมนั่ง เล่าเรื่องต่างๆอยู่ในร้านของเขาแต่ผมก็เป็นลูกค้าด้วยครับสั่ง น้ำมะนาว ที่จริงจะสั่งกาแฟแต่ผมเป็นคนกินกาแฟและใจสั่งน้ำมะนาวแล้วก็สั่งอะไรนะนมปังปิ้งดูนมถ้าใครมีโอกาสมาที่โพธาราม ลองแวะดูสิครับผมเชื่อว่าคุณน่าจะชอบนะ